เตือนคลิปนี้ไม่ใช่คลิป เอ กินอาหารที่จะทำให้คุณสบาย หรือทำให้คุณฝันดี แต่จะทำให้คุณ อยากติดตามผม สวัสดีครับทุกคนผมเช่นเดิมนะอีสานเกมมิ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ สักครู่นะครับทุกคน นะ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินหอยเชอรี่นะครับเพิ่งไปหามาได้นะครับทุกคนนี่ ดูดู ดูครับ เยอะมากอะ ตัวใหญ่ด้วย สักครู่นะครับทุกคน เราจะมาอยู่ใกล้ๆไฟนะ อันนี้ใช้ไฟฉายเอานะครับ เพราะไม่มีไฟจริงๆ ดูนะครับไซส์ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับคลิปมาม่าโอเคนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจและการดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็นะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ติดไลค์ก็ได้ แล้วก็ นะก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาดู นะ เดี๋ยววันนี้ผมเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ก่อนผมลืม มาแล้วครับทุกคนขออภัยสำหรับการมาช้าของผมนะ มา นี่นะครับ ตัวแรกเลย ไซส์ใหญ่ๆ ต้องเอาตามันออกก่อนนะครับ มันจะมีตาแข็งๆอยู่ หอยเชอรี่นะครับ คือส่วนที่กินได้คือเฉพาะหัวนะ เดี๋ยวไปกินตัวมันนะ เดี๋ยวเมา กินไปเลยครับ แล้วก็หาตามัน นะทุกคน ตา มันจะเป็นแข็งๆหน่อยอะ จับไปมันจะมีความรู้สึกแข็งๆหน่อยนะครับ แล้วก็เอามันออก เอามันออกไปก่อน เราก็จะได้ประมาณนี้ จะเป็นหัวอย่างเดียวนะ รวมอร่อย ถือว่าเป็นศัตรูพืช หอยเชอรี่นี่คือเป็นศัตรูพืชสำหรับข้าวนะครับ จำชาวนา แต่วิธีกำจัดง่ายๆเลยคือเอามากิน และอร่อยด้วย พื้นที่บางพื้นที่นี่เขาก็ นิยมเลี้ยงกันนะครับ เลี้ยงนำไปขาย ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับ เพราะไม่มีที่สถานที่ถ่ายจริงๆ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าส่วนอะไรของมัน ผมก็ไม่กล้ากินนะ เคยกินแต่หัวมัน เราก็จะเอา ตามันออกเหมือนเดิม เนี่ยครับที่ตาสังเกตดีๆ เวลาเราเอาหัวมันออกแล้วจะเป็น มันจะมีไอ้นี่นะ นี่คือตามันนะครับ มันจะแข็ง มันจะไม่แข็งมาก มันจะออกนิ่มๆแข็งๆอ่ะ แต่คืออย่าไปกินนะครับ ส่วนนี้ ห้ามกินโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ขอย้ำว่าห้ามกิน อันตรายนะครับ ส่วนนั้น เพราะหอยเชอรี่นี่ถ้าจะกินจริงกินแต่หัวก็พอแล้ว ผมแนะนำ นะครับ ได้แล้ว อืม ดูตัวนี้ เท่าฝ่ามือ ก็เท่าฝ่ามือว่ะ ตัวใหญ่มาก ผมบอกเลย ผมบอกเลยตัวแม่งใหญ่ อุ้ย ตัวมันใหญ่มาก ขออภัยกับเสียงรบกวนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีที่ฉายทำเหมือนเดิมนะ เพราะในบ้านก็ไม่ว่าง พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตกปลากันนะครับ เดี๋ยวรอก่อนละครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนพาไปดูที่ผมตกปลานะ ผมไม่รู้ว่าผมตกจะได้หรือเปล่า นะครับ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ อร่อยเหมือนเดิม ตัวใหญ่นะ True Money Wallet ถ้าใครสนใจโอนก็โอนมาให้ผมได้ ผมจะได้มีทุนในการทำคลิปนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีทุนหรอก วาย อดกินหนึ่งตัว ไม่เป็นไร มีเยอะ นี่ครับทุกคน ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ผมลืมบอกนะทุกคน พรุ่งนี้ผมจะพาไปตกปลาหรือผมบอกไปแล้วก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวก่อนนะครับ คือเมื่อวานก็ขอขอบคุณสำหรับ สามร้อยนะครับสำหรับของคุณ คุณ ทวีรัตน์สักอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็ขออภัยด้วยถ้าเรียกชื่อไม่ถูกนะ ครับ เสียงมันจะเบาๆเลยนะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับทุกคน เอาจริงนะครับทุกคนคือหอยเชอรี่นี้ใช่ไหม จริงๆมันเป็น alien species นะ มันไม่ได้อยู่ที่ไทยนะตอนแรกมันจะไปอยู่ที่ประเทศเอ่อถ้าจำไม่ผิดก็อังกฤษไม่ก็ฝรั่งเศสนะ ทีนี้มันจะมีคนเอามาเลี้ยงมั้งเลยแพร่พันธุ์ อาหารหลักของพวกมันก็คือข้าว ที่ชาวนาปลูกส่วนใหญ่ เมื่อก่อน ใช่ไหมแบบโบราณเลย ไม่มีใครรู้ว่ามันกินได้เขาก็จะแบบฆ่า ทีนี้มันจะมี คนคนหนึ่ง เขาหิวมั้งเขาไม่รู้ว่าหอยอะไรเขาก็กินไปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ กินไป เขาก็บอกเอ้ยมันอร่อยดีแต่ว่าเขาเห็นอะไรแข็งๆเขาเลยออก นั่นคือเป็นที่มาของการกิน หอยเชอรี่ตั้งแต่ นู่นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ค่อย ตามนาตามท่อน้ำตามไม่ได้ท่อน้ำดิเขาเรียกอะไรอะ บึงตามหนองก็ยังมีอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่บางพื้นที่เขาก็จะเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะ ก็ถือว่าเลี้ยงแล้วก็ค่อนข้างขายดีเลยเพราะว่า ตลาดบางที่ในประเทศไทยนี่คือความต้องการหอยเชอรี่สูงก็มีบ้างนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะก็เพราะว่าทำคลิปข้างนอกบ้านนะอยู่หน้าบ้านเลยมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูและติดตามผมมาตลอดมานะครับช่วง นะ ขอบคุณนะครับทุกคน แล้วก็ขอบคุณเงินโดเนท รวมแล้วเดือนนี้ผมก็ได้เงินโดเนทรวมๆแล้วก็ห้าร้อยก็ขอบคุณมากนะครับ ผมจะเก็บเอาไว้เปิดบัญชีแล้วค่อยถอนนะ เพราะผมอยากเก็บตังค์ไว้ใช้มั่ง ก็ในบัญชี wallet ก็จะมีห้าร้อยบาทเลยนะครับผมก็จะไม่เติมเกมนะขอย้ำนะผมจะไม่เอาไปใช้เติมเกมนะ ผมจะไม่ค่อยเติมเกมหรอกทุกคน ก็เหมือนเดิมนะทำ นี่เสร็จผมก็จะไปทำคลิปเล่นเกมไอ้คล้ายๆ Counter Strike อ่ะทุกคนคงดูแล้วล่ะ ไอ้ที่หน้าปก ที่มันเขียนว่า อย่าทำอย่าทำเขานะไอ้นั่นไอ้เกมนั่นแหละผมบอกเลยโคตรหนุกและ skin สวยนะแต่มันไม่มีระบบสุ่มมันต้องซื้อ ขอให้เสียงรบกวนด้วยนะครับ ตัวนี้กินไม่ได้นะครับตัวนี้กินไม่ได้ นี่ครับ อันนี้กินได้นะครับตัวนี้ จะหมดแล้ว โอ้ยครับ สุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปตกปลา จะมาดูว่าผมจะตกได้สักตัวไหม ผมจะเอาทำแบบว่าเบ็ดใส่กับเบ็ดทุ่นนะครับ ก็แล้วก็เบ็ด เบ็ด เบ็ดตี โอเคทั้งหมดก็หมดแล้วนะครับ นะ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาเรื่อยมาแล้วครับแล้วก็ดูผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ